โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบากต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
กิน
ตัวนี้
แล้วตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อก ปวดบางทีปวดร้องไห้
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบดีบูลค่ะ ผู้ดูแลเพจนะคะ เรื่องข้อและกระดูกค่ะ ผู้ที่มีอาการเกี่ยวกับโรคข้อและกระดูก เช่น ปวดหลัง ปวดเอว ปวดคอ ปวดกระดูก ปวดสะโพกร้าวลงขา ข้ออักเสบนะคะ แล้วก็มีอาการกระดูกทับเส้นนะคะ โรคต่างๆที่เกี่ยวกับอาการปวดที่มาจากกระดูกสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ก็นะคะขอแนะนำค่ะผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ ขอเป็นชนิดผงเลยนะคะที่แนะนำเพราะว่านะคะมากกว่า 100 ท่านนะคะที่รับประทานอย่างต่อเนื่องไปแล้วนะคะ เห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนมากนะคะ จึงเป็น โล่การันตีได้เลยค่ะว่าเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะ สำหรับท่านนะคะที่มีอาการเกี่ยวกับโรคดังกล่าวนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
เรืออากาศตรียงยศมนเพชรนะ เกษียณมาประมาณ20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปี ตอนนี้ก็อายุ 80 กว่าปีค่ะ
85 85 86
เดี๋ยวนะคะ ได้ข่าวว่าคุณลุงเป็น
นะ
นักแสดงด้วย
แสดง
ค่ะ
หลาย
หลายๆเรื่องนะคะอย่างเช่น
เรื่องนะ
ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง
พระนเรศวร
พระนเรศวรอ๋อ
เป็นเจ้าเมืองคลัน
แล้วคุณลุงมีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะ
มีครับมีเรื่องหัวเข่าเนี่ยสำคัญนะ
อ่า
เวลา
เป็นยังไงคะ
เดินนี่
ค่ะ
มันปวดนะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
มันปวดแล้วก็
ค่ะ
ขัด
รู้สึกขัด
แล้วก็ ทรงตัวการทรงตัวไม่ดี
ค่ะ
ชนอะไรนิดมันก็จะล้ม
อ่าฮะ
แล้วก็เสียงกระดังก็แกกขึ้
เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
นกระไดลงกระไดก็ลำบาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เอารักษาแบบ ใส่สนับเข่ามั่งเวลาเราไปถ่ายหนังเราก็
อ๋อ ใส่สนับเข่าตัวนี้
มีตัวนี้ใส่สนับเข่า
อืม ค่ะ
ใส่
ใส่ตัวนี้อยู่อ๋อ
ตัวนี้
ค่ะ
ใส่รัด
ใช้วิธีรัดเอาแล้วก็ไปถ่าย
ใส่วิธีรัดเวลา
อื
ใส่
ม ค่ะ
รัดสะโพกเวลาล้มเวลาอะไรต่ออะไรก็
ค่ะ
ให้ช่วยได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วทำไมไม่ได้ใช้ล่ะคะ
ก็
มาเจอตอนนี้ทานอะไรคะถึงดีขึ้นไม่ต้องใช้แล้ว
มา ทาน
ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
อ๋อ ค่ะ
มาทานตัวนี้ได้ประมาณสักเกือบ2 เดือนนะ
อ่า ตอนทานกล่องแรกรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่า มันการมูฟการเดินการอะไร ไม่ เรียกว่า มีการที่ปวดนะไม่ปวดนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ การ เคลื่อนไหว
ค่ะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น
เดิน เดินได้ก่อนนี้ต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีไม้เท้า
ค่ะ อ๋อ
ต้องเดินได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินได้เดินได้
เดี๋ยวนี้เดินได้เลยอ๋อลุกได้สบายเลย
เดินได้เดินเดินได้
มีความสุขแล้วทานต่อเนื่องไปแบบดีขึ้นเนี่ยทานต่อเนื่องไปนานแค่ไหนคะ
ประมาณเข้าเดือนที่สองแล้ว
เข้าเดือนที่2นะคะก็ดีขึ้นมาก
แต่รู้ผลประมาณ ทานได้ประมาณ10 วันปกติ ตื่นเช้ามาเนี่ย
ค่ะ
ลุกไม่ไหว มันจะแข็งมันจะไม่มี
ไม่มีแรงแต่ก่อนพอกินไปได้2
แรง
อาทิตย์ในเช้าลุกขึ้นได้ดีเลยอ๋อค่ะแล้วตอนนี้ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่เพื่อฟื้นฟู
ครับครับ ครับครับ ครับครับครับผม ยังทานต่อเนื่อง
ค่ะ ทานต่อเนื่องตัวนี้ดีมากๆเลยถ้าสมมุติว่าคุณลุงให้ผลิตภัณฑ์ให้คะแนนตัวนี้ค่ะ
ผมให้เต็มร้อยเลย
โอ้ให้เต็ม100เลยนะคะเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ให้เต็มร้อยเพราะ ผมทาน มาหลาย
ทานมาหลายขนาดตัวนี้ก็คือไม่ต้องใช้สนับเข่าแล้วไม่ต้องใช้
ขนาดแล้ว แล้วไม่ได้นะ
walker แล้วไม่ต้องใช้ไม้เท้าอ๋อนะคะ
มันต้อง ไปโรงพยาบาลผมไปคนเดียวผมขึ้นกระได ขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองก็
ขึ้นได้สบายเลยสมัยก่อนต้องมีคนพาไปตอนนี้ไปคนเดียวได้แล้ว
ตายขึ้นได้สบาย ไปคนเดียวเจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
กิน ตัวนี้
ตัวนี้
และตัวนี้ ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
อ๋อทิ้งไม้เท้าได้เลย
ทิ้งไม้เท้าเลย
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อ มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา